เมืองสุโขทัย พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ รัชกาลพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
เหมือนว่าเราจะหลุดมาสมัยสุโขทัยนะเมฆ
พวกเราเดินทางข้ามเวลาเหมือนในการ์ตูนเลย
เราจะไปไหนกันดีล่ะ
อืม ดูสิ มีคนผ่านมาพอดี สวัสดีครับ
เมฆรอก่อน
เดินตามข้ามาเลยทางนี้แหละของดี
พี่ครับฮัลโหล
เชอะ
เสียงใคร
โอ้ย
โจ้ไว้โอ้ย
พี่จะหยุดก็ไม่บอกอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
พวกเจ้าตามข้ามาทำไมกันล่ะเนี่ยฮะ
พวกเราหลงทางค่ะ
เฮ้ยมิน่า ทั้งเสื้อผ้าการพูดจามันถึงได้ดูแปลกนัก เป็นเด็กต่างเมืองสินะ
งานนี้มีคนช่วยแล้ว
อ่ะอย่างนั้นก็ช่วยกันขนท่อเดินทางมาก่อนก็แล้วกัน
ตามมาตามมา
อืม
ค่อยๆก้าวอย่างมั่นคง
ค่อยๆก้าวมั่นคง
น้าเอาท่อนี้ไปทำอะไรเหรอครับ
อ่าฮะแหมช่างถามอ๋อสุโขทัยเป็นเมืองบนเขาสูงน้ำมาไม่ถึงพระร่วงท่านจึงวางระบบน้ำเพื่อให้ประชาชนมีน้ำใช้ท่านได้สร้างอ่างเก็บน้ำที่เรียกว่าทำนบพระร่วงและรับสั่งให้ทำท่อดินเผาเพื่อส่งน้ำตรงเข้าไปในเมืองพวกเราอยู่เย็นเป็นสุขเพราะพระร่วงแท้ๆ
โหสมัยสุโขทัยนี่มีระบบท่อส่งน้ำแล้วเหรอ
ใช่
คูลมากเลย
เออเอ็งนี่พูดจาพิกลแท้ข้าไม่เข้าใจที่เอ็งพูดสักคำนะ
เมฆเมฆดูสิจู่ๆกระพลของแก่นแก้วก็ส่องแสง
จริงด้วยเกิดอะไรขึ้นนะ
เราหลบกันก่อนเถอะ โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะแก่นแก้วหรือว่าจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง
มันอาจจะพาเรากลับไปยังโลกปัจจุบันก็ได้นะขอลองดูหน่อยสิ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนแม่แก่นแก้วตาลายหมดแล้ว
เย่ประตูมิติเปิดออกแล้ว
รีบเข้าไปเถอะแม่เดี๋ยวจะไม่ทัน
อืม เออช่างดีเหลือเกิน โอ้เด็กๆสนใจในประวัติศาสตร์กรุงสุโขทัยเหรอลูก
ใช่ค่ะ เอออาทิตย์ก่อนคุณพ่อเพิ่งพาตะวันไปเที่ยวค่ะก่อนกลับก็แวะซื้อหนังสือมาอ่านตะวันเพิ่งรู้นะคะเนี่ยสุโขทัยเคยเป็นเมืองหลวงด้วย
อืม ในอดีตเมื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตรบชนะเมืองชอดสามารถเปิดช่องทางสู่ทะเลเพื่อการค้าขายจนทำให้สุโขทัยรุ่งเรืองกลายเป็นเมืองศูนย์กลางการค้าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในสยามจนพ่อขุนรามคำแหงตรัสว่าใครจากใครขาช้างขาใครจากใครขาหมาขาใครจากใครขาเงินขาทองขาประชาชนต่างก็เป็นไพร่ฟ้าหน้าใส
ไพร่ฟ้าหน้าใสแปลว่าอะไรครับปู่พี่คนนั้นที่เราเจอหน้าก็ไม่เห็นใสเลยเนาะ
เออเออเออ
อืม ไพร่ฟ้าหน้าใสก็แปลว่าประชาชนอยู่ดีกินดีเลยมีความสดใสไม่ใช่หน้าใสไร้สิวหรอกนะต่อมาเมื่อพ่อขุนรามคำแหงขึ้นครองราชย์ท่านพัฒนาบ้านเมืองวางระบบชลประทานที่ทันสมัยทรงสร้างอ่างเก็บน้ำในช่องเขาทางด้านตะวันตกของเมืองคนสมัยนั้นเรียกช่องเขานั้นว่าโศกพระร่วงและอ่างเก็บน้ำที่อยู่ตรงนี้เรียกว่า
ทำนบพระร่วงใช่ไหมครับ
โอ้นี่รู้จักด้วยเหรอเก่งมากเลยหลานปู่
พระร่วงที่ทำทำนบก็คือพ่อขุนรามคำแหงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจัตวันพระร่วงเป็นอีกชื่อของท่านด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ทำให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำอย่างสะดวกและน้ำยังช่วยล้อเมืองเป็นการป้องกันศัตรูด้วยนะทำให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนก็เลยหน้าตาสดชื่นสดใสกันไงล่ะ อืม
อืม จะให้ไปไหนอีกไปคนเดียวไม่เอานะต้องให้ตะวันกับแก่นแก้วไปด้วยสิ อ๋ออยากให้เขียนเหรอก็ได้ก็ได้ พระมหากษัตริย์ไทยดูแลห่วงใยประชาชนมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยขนาดอยู่บนที่สูงทำนาไม่ได้พ่อขุนรามคำแหงยังทำอ่างเก็บน้ำเอาน้ำมาให้ใช้ได้เลยทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีหน้าใสเพราะมีความสุขต้องบอกแม่แล้วให้มีความสุขจะได้ไม่ต้องซื้อครีมแพงๆ โอ๊ยทำไมมันยากจัง
เราควรภูมิใจในอักษรไทยนะเมฆเพราะมีไม่กี่ประเทศที่มีอักษรเป็นของตัวเองน่ะ
เมฆถ้ากลับมาไม่ได้เราจะทำยังไงอย่าไปเลย
ว้าวนี่มันหลักศิลาจารึกใช่ไหมครับ
ถูกแล้วพ่อขุนรามคำแหงมอบหมายให้ข้าเป็นคนแกะตัวอักษร
แล้วมันเขียนว่าอะไรเหรอคะ
มาข้าจะอ่านให้ฟังนะ